คนลุกสู้เปิดดวงเป้ยปานวาดแม่หมอทักแบบนี้จะหลุดกรรมบางอย่าง Move on ใช้ชีวิตต่อไปสำหรับดาราสาวเป้ยปานวาดเหมณีนะคะ คุณแม่สายสตรองที่ตอนนี้ก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อมาดูแลลูกๆทั้งสองคนท่ามกลางกำลังใจมากมายจากคนบันเทิง ตลอดจนแฟนคลับที่ติดตามมาโดยตลอดนะคะและล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาเป้ยได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการตีท้ายครัวโดยในช่วงท้ายของรายการก็มีการรับเชิญอาจารย์อุ๋ยหมอดูชื่อดังมาพูดคุยด้วยทั้งคู่นั้นสนิทกันมีอะไรปรึกษากันตลอดเป้ยบอกว่าแม่เปิดไพ่ปุ๊บน้ำตามาเลยและก็ทักอะไรที่โอ้โหที่มันมีบางอย่างเหมือนเป็นแผลในใจแล้วแม่ก็เป็นคนสะกิดขึ้นมาวันนั้นน้ำตาไหลไหลแบบไม่หยุดเลยค่ะโดยสาวเป้ยปานวาดบอกว่าเป็นแผลที่เก็บไว้ลึกมากไม่พยายามบอกใครและเก็บไว้และแก้ไขปัญหาให้กับตนเองไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครไม่ค่อยพึ่งคนอื่นมากวันนั้นแม่ทักเหมือนแผลมันอยู่ลึกมากๆถูกสะกิดให้ปล่อยโฮออกมาแล้วรู้สึกโล่งเหมือนมีคนคนหนึ่งทำไมไม่รู้ทำไมเข้าใจเราหาทางออกให้กับเราจากนั้นก็มีการเปิดไพ่ว่าชีวิตเป้ยตอนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเป้ยจะหลุดกรรมบางอย่างและจะพบชีวิตใหม่ตอนนี้คือดวงงานดีมากจะมีคน support ให้โอกาสและจะมีแต่กำลังใจปีนี้รับแต่เงินอะไรที่ไม่เคยได้รับก็จะได้รับในปีนี้งานเด่นแต่ก็จะหลุดอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นแผลแต่ไม่มีหนองแล้วไม่ปะทุออกแต่ตอนนี้มันจะปะทุออกดวงจะดีขึ้นต้องผ่านเดือนตุลาไปก่อนจะมีอะไรใหม่เข้ามาและยังบอกอีกว่าสำหรับดวงของเป้ยปานวาดแล้วไม่มีผู้ใหญ่แน่นอนรุ่นเดียวกันแต่ก็ไม่ใช่เด็กสำหรับเรื่องของดวงความรักก็คือณตอนนี้ไปถึงอนาคตจะไม่มีคำว่าผิดหวังอีกแล้วเพราะไพ่ในเรื่องของความรักนั้นเขาจะเจอความรักที่ดีจะเจอคนที่ support จะไม่เจอคนที่ทำร้ายถ้าดูภาพรวมไพ่เป้ยคือถือว่าดีมากๆก่อนทิ้งท้ายด้วยว่าเป้ยเขาเป็นคนเก่งมากและอดทนเก่งมากอดทนในทุกเรื่องขยันและรักลูกมากๆในวันนี้ก็ดีใจที่เห็นไพ่เป้ยเป็นแบบนี้และดีใจกับอนาคตใหม่ๆที่เป้ยจะได้รับในอนาคตด้วยค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อเราได้ยินแบบนี้แล้วนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวเป้ยนะคะที่เป็นคนสวยเก่งสตรองและอย่างที่เขาบอกนะคะเมื่อความตั้งใจของเราเป็นอย่างไรเราก็จะได้รับในสิ่งนั้นนะคะก็ขอให้สาวเป้ยของเราประสบแต่ความ สุขนะคะ ความสมหวังในชีวิตค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสาวเป้ยของเรานะคะ และอย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของเธอกันต่อไปนะคะ ถ้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปค่ะ